ตอนนี้ นี่ก็เป็นโต๊ะที่ปิดเปิดเปิดปิดได้ นี่คือ แล้วอันนี้คือเมืองที่เราจะต้องลงจอดสถานีต่อไป ตอน 11 โมงครึ่ง บ๊ายบาย มีเกิดเหตุการณ์ก็คือ
เค็มมาก
รถไฟโดน cancel เราก็เลยกำลังจะหาทางไป Interlaken West ยังไง
ฮอดบ้านแล้วติ
ถ่ายไปก่อน
อืม
มันนะถ่ายรูปอะ
อ๋อ เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้แบบ
ช่วยถ่าย snow ให้หน่อยนะคะ
ป้าบอกเสื้อแม่สวย
อืม
เดี๋ยวซื้อไปฝาก
ซื้อไปฝาก
เอาซื้อไปฝาก
อืม
เอาไปดูวกยัง
อันนั้นปวดหลังดิ
แล้วว่ามันน้อย
แบบอันนี้มันบ่พิงบ่ได้มัน
มันที่น้อยกว่าแล้วก็ชิดกันกว่า
กำลัง plan ไปเที่ยวอยู่
มันต่างกันว่าจากบาท
เที่ยวพรุ่งนี้ plan วันนี้
ประมาณกี่บาทนะ1,000 กว่าบาทใช่ไหม
Wapadii ตอนนี้กำลังตามหาที่จองตั๋วใหม่ เพราะว่ารถไฟมา late แล้วก็เราพลาดรถไฟเที่ยวต่อไป เราก็เลยจะหาทางว่าจะไปยังไงต่อ เหมือนจะไม่มีคนเลยอ่ะ อ้าวไม่มีคนจริงด้วย
ถ้าไม่มีจะไปหาสวิตเซอร์แลนด์ จริงๆเลยนะ
นี่คือประสบการณ์ไม่ใช้ทัวร์
นี่ขนาดจองเอาไว้แบบไอ้นี่สุดๆแล้วนะเนี่ย
จองแบบ save ไปหมดแล้ว first class อะ
ก็เรียกว่าเออ
<laughs> ตอนนี้เรามีแผนไปเที่ยง 11ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เที่ยง 4แล้ว <laughs> เราต้องไป
วิ่งสิข้อสอง
ชานชาลา 8 <laughs> ก็ยังไม่วิ่ง <laughs> ไม่เราไม่วิ่ง เราไม่วิ่ง
เราแปดใช่ไหม
แปดแปด
อันเดิม
ไม่อันเดิมน้อง
ห้า
น้องบอกไม่ใช่แปดอันเดิมนะห้า
อุ้ย
มันน่าจะแบบ
งั้นก็ต้องไปขนของอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่อันนี้หรือเปล่านะ
นี่ป้านี่ของเราป้าห้านี่ป้า
อืม
ไปขึ้นก่อน
<laughs>
อย่าถึงลงพอนะข้อสอง
ต้องรีบแล้ว ชุบชุบชุบ ใช่ไหมนะแม่อยู่ข้างล่างใช่ไหมนะ
ใช่
ชุบชุบ
แม่อยู่นู้นใช่ปะ
ตามไปแล้วใช่
อ้ว
Gleis 5 Einfahrt RE 14 von Frankfurt am Main Hauptbahnhof.
กี่โมงแล้ว
Ankunft 12:07 Uhr.
โอ๊ย
Bitte nicht einsteigen. Vorsicht bei der Einfahrt.
บทสรุปของ
Sehr geehrte Fahrgäste, unser Zug hat derzeit aufgrund einer Umleitung
วันนี้
อาจารย์สบายเลยค่ะ
noch eine Verspätung von 48 Minuten.
ลงตาม สบายเลยค่ะ ก็ดีค่ะ
ดี
Unser nächster Halt ist Karlsruhe Hauptbahnhof gegen 12:35
ใช่ เป็นสนุกอีกแบบหนึ่ง
สนุก
Uhr. Über den Anschluss werde ich Sie im Laufe der Fahrt per Lautsprecherdurchsage informieren.
เชียร์ ว่าทุกคนมา ด้วยตัวเองอย่ามากับทัวร์ <laughs> จะได้เจอประสบการณ์แบบนี้
Ich bitte da noch um etwas Geduld.
บ๊ายบา ย
Mein Team und ich begleiten
Ich sag, ein Theater. Vorne sitzt einmal frei.
Sehr geehrte Fahrgäste, wir erreichen jetzt Freiburg im Breisgau. Der Ausstieg befindet sich in Fahrtrichtung links. Vielen Dank für die Fahrt hier im Eurocity. Wir wünschen Ihnen noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Dear passengers, we arrive now at Freiburg. The exit is on the left. Thank you for choosing the Eurocity today. Have a nice day. Goodbye.
3 Stunden. Ich stecke Alu in der Luft.
เรามา กิน นี่คือแกงกะหรี่
แต่ไม่เอา
<laughs> แกงกะหรี่อะไรอ่ะ ไก่เหรอ
แผ่นเบด
คืออะไรอ่ะ
แล้วรสชาติมันแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
เออแต่มานี่ไม่ค่อยเห็นแบบพวกแบบที่นกอะไร
นี่คือ
อุ้ย เนี่ย แบบระเบียง colorful แบบนั้นนะ ในไทยทำไมทำไม่ได้ทำได้ปะ
หมายถึงต้นไม้อะเหรอ
ใช่
เอ้าก็
ของ
ประเทศไทยมันร้อนไง
ได้แล้วต้นไม้เป็นสีเดียวกันหมด
นี่คือสถานีรถไฟ switzerland เย้
มันร้อน
ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่ A10 อยู่
หมายถึงแบบ ถ้าออกดอกก็ออกในหน้า
แล้วก็กำลังรอรถไฟ
ถ้าหน้าไหนไม่ออกก็คือออก
จะมาเวลาประมาณบ่าย 3แล้วก็
มันโอ้ย
จะรออยู่ตรงนี้
ทำระเบียงอย่างนั้นไม่ได้หรอกสกปรกมากเลย
บ๊ายบา ย เราเข้ามา แล้ว นี่คือห้องน้ำ
ข้างล่าง
อ้าว
แต่ข้างบนสวยมากเลย
อยากเห็นข้างบน
เป็นสิ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนวะ
นี่เนี่ยกลมๆเนี่ย
ไหนอะ อ๋อ
ว้าว ข้างบนสวยมาก
เฮ้ยข้างบนเย็นกว่า
ข้างบนเย็นแล้วก็สวยกว่า อ๋อ มีคน อ๋อนี่ก็ชั้นหนึ่ง นี่คือห้องน้ำ แล้วก็เป็นประตู นี่คือเบาะที่เรานั่ง ก็เจอนี่
ตกแล้วมีหมอกขึ้นเลย ฝั่งนู้นสวยฝั่งนู้นสวยมาก บังอีกแล้ว
แต่มุมกล้องแบบนี้ดี
นี่โรงงานผลิตช็อกโกแลตอยู่นี่
อ๋อ
คิดว่าใช่นะใช่ปะ LINDT ใช่ไหมช็อกโกแลต
อ๋อ ไม่เห็นเลย โอ้ โรงงานผลิตช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ
สวยมาก ว้าว สวยมาก
อยากถ่าย
โอ้
ขอ AirDrop แล้วกัน
อืม นี่คือน้ำหมดเลย ถ่ายวอล์กเฮ้เจอโรงแรมแล้ว แล้วก็ทุกคน มาพร้อมกระเป๋า
ไปยังเอาไปก่อนไหน
เย้
May I have
ถึงแล้ว โรงแรม เอ่ม เมอร์เคอร์
Ah, here we have. Yeah,
เย้ แล้วก็มีต้อนรับ
you sent a message about food, and I said no restaurant <laughs> because I can answer the new question by email, and I couldn't see the conversation. <laughs> Then I went to booking and I saw the conversation. Oh no! <laughs> Yeah, but I put the list.
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง26ตูดู
ติ๊กเหรอ
ใช่ ติ้ง ว้าว สวยไหม โอ้
วิวสวยมากเลยเป็นแต่ถนน
อืม ชิบชิบ
ชิมกลางตรงไหน ใส่ตรงไหน ไม้เมไม้เม
พื้นไม้ อ้าว สวย
ห้องสวยไหม
น่ารักดี
โอ้ยนี่มันห้องข้างๆหรอ
น่ารักดี ก็คือไม่สวยแต่เลี่ยง
น่ารักดีกระทัดรัดดี
<laughs> สวย
เลี่ยงคำว่าไม่สวย
โอ้ย
โอ้ยน่ารักดี
กระทัดรัดดี
เย
นอนคนละข้างเลยนะ
้ อืมแล้วก็ล็อก อ่ะใช่ล็อกแล้วอ้าว โอ้วิวสวยนะ นี่ถ่ายก่อน
โอ้วิวตรงนี้สวยอะ
ฮะ
พี่พลอยวิวมีวิวด้วยเปล่า
มีพี่พลอยก็ติดกันเลย
ฝั่งเดียวกันใช่ไหม
ว้าว อู้ อู้
วิวสวยเลย
อู้
พอๆกับเบเบ้นเลย
<laughs> โอ้
เดี๋ยวให้พ่อดูดีกว่า ร้อนเลยนะพ่อ
ว้าว
ปิดประตูด้วยนะปิดประตูยัง
ติดแล้ว ว้าว นี่ก็เป็น แม่น้ำ
เซลฟี่ดีกว่า
ตรงนี้ ตูดู แล้วก็ ว้าว มาด้วย โอ้ยน้องหนาวไหมเนี่ย
เจ็บมันเจ็บนะ
นี้เรากำลังหาข้าวกิน
อยู่ที่ขายจะเป็นแบบไม้เยอะมากเลยอะแบบอุปกรณ์ไม้อะไรเงี้ย
ไม้อ๋อ อ๋ออืม
ไม้เนื้ออ่อน
ฮะ
ไม้เนื้ออ่อน
ไม้เนื้ออ่อน
ตอนนี้เรากำลังไปหาข้าวกินตอนเย็นกันอยู่
พิซซ่าพาสต้าดิ
ที่เราจะกินก็คือ ร้านนี้
โอ้โอ้
อ๋อผิดร้านอ่ะผิดอ๋อถูกแล้วอ๋อใช่ใช่
เข้ามาเลย
ร้านนี้ นี่คือ
มีร้านข้างหน้าไอ้นี่แหละร้านอะไรไม่รู้
อ๋อ
อันมา
ลิเดียใช่ไหม
เออ
อืม
เฮ้ยเขา
เขาเหมือนปิดแล้วเลยอ่ะ
ดูเมนูไหม
เขาเพิ่ง
ปิดหรือยัง
นั่นน่ะสิ
ซื้อกลับเปล่า อ่านไม่ออก
นี่นี่นี่
วันนี้วัน
ปิดสี่ทุ่ม
อ๋อ
อ๋อมีที่นั่งข้างใน ในหลืบเลย
อืม
พิซซ่า26ฟรัง
สวัสดีค่ะ
ดูแบบขึ้นแรกกับอีกนิดนึงของเมนูพิซซ่า
ตอนนี้ อืม เราก็อยู่ร้านพิซซ่า
แล้วก็
สวนสวยอ่ะแม่ให้พ่อทำแบบนี้อะ
ดอกไม้ปลอมดอกไม้จริงดอกไม้
ดูจริงนะ
แต่ถ้าพิซซ่า
ปลอม
อ๋อ ปอหมอ เย้ นี่ก็สวยมาก ว้าวจานข้าวของแม่
แล้วพ่อก็ส่งน้ำพริกมาให้ดู
<laughs>
นี่แบบ
อันนี้คือ chicken spicy อันนี้อะไรนะ
Spicy oil and pepper if you want.
Yeah
Enjoy.
thank you
Thank you.
นี่คืออะไรอ๋อ
อันนี้คือ spicy if you want.
ซอสเผ็ด ปะเออซอสเผ็ดเอาไว้แบบ หยอดหยอดลงบนเนี้ย บนพิซซ่า
โอ้ใกล้มากเลย
ช่วยด้วยหนาว
ถ้าเกิดม้าตอนไอ้นั่น
ไปเลย ไปเลยมา
เนื้อกลิ่นเนื้อติดปาก
อืมใช่ใช่ เขา
มันยังไม่ขนาดแบบเล็กเดียว
ขออุณหภูมิก่อนนะ ออกมาหนาวเลยอ่ะหนาวมาก
หนาวมาก หนาวแบบนี้เราก็ต้องทาลิปแล้วแหละ
20 20ยังหนาวเลย
อ๋ออันนี้ก็รีสอร์ท นี่ก็เป็นร้านอาหารอีก
น้องบัวไม่เห็นหนาวเลย
ปากม่วงเลย
ปากสั่นแล้วเนี่ย
นี่คือร้านอาหารทัชมาฮาล ที่เรามากัน เออหนาว
เอา เอา
เอา
นี่คือ เมืองตอน 2 ทุ่ม โอ้ย
เซลฟี่
โอ้เซลฟี่เหรอ โอ้โอ้มุมนี้สวยมากเลย อ้าว
ข้างหลังก็สวย
แม่แรกเนี่ย
<laughs> สีนี้เหมาะนะไม่ต้องเอาสีนี้นะ
เออใช่ ก็เถอะ
ว้า
เซลอีกแล้วเซลอีกแล้ว
วทุกคนนี่คือก้อนเมฆ
ตรงไหนเนี่ย
ก้อนเมฆที่เหมือนสายไหม สายไหมที่เหมือนก้อนเมฆ ว้าว
ให้อีกให้อีกให้พวกเขาวิ่ง
<laughs> เราเพิ่งออกจากร้าน ขายของมา
พอย่างแม่มืออื่นยังมีเวลาแม่
นี่ ก็เป็นภูเขา
ใจเย็นแม่ เดินบอก เฮาอยู่นี่3 วัน 4 คืน 4 คืน 3 วันแม่อันนี้อย่างป้าย
นี่
ตามมา
<laughs>
ได้แค่นั่นแหละพอเขาเที่ยว
เออวันนี้ได้อะไรมาเหรอคะ
ได้จิ๊กซอว์อีกแล้วค่ะ
<laughs>
เราจะเลิกแล้วค่ะ ถ้าเกิดที่เวนิสมีจิ๊กซอว์อีกก็จะเอาอีกแค่อันเดียวเท่านั้นค่ะ
<laughs> โอเค โอ
ซื้อเลย้อะ
อันใหญ่มาก
เอาไปตั้งไว้ให้ไม่มีใครกล้าเข้าบ้าน
<laughs>
ไปยังมา
ก็คือนาฬิกา 30% ลดราคา
เฮ้ย มาสวิตซื้อคาซิโอ
<laughs>
เฮ้ยแมวนี่น่ารักค่ะ แต่ว่า70 คูณ 4 2,800 บาทเอง้
โอ
แพงดีไซน์ แพงที่อยู่ที่สวิต
<laughs>
อยู่ร้านนี้สวยอ่ะ
โอ้ ดูดู
อุ้ยอันนี้แม่มืออื่นมาร้านนี้
เตียง
งาม
เรื่องงาม
เมืองของแต่ละอย่างนะทั้งนั้นเลย
เออ
วินเทจเหรอ
คือบ่ได้ดอก
อ้าวยังไม่เห็นเลยนี่19 บาทเอง
<laughs> โอ้ยถูกนะ
เออ นี่อันนี้น่ารักมากเลยเนี่ยนี่4 บาทเอง
นี่คือภูเขา นี่คือก้อนเมฆ อืม
เราถ่ายร่มให้ดูเอ้ยเรากางร่มให้แก
<laughs>
หนาวอะ
นี่ ใช่โอ้ยข้างบนน่ะ
หนาวมากเลยอ่ะ
สวยมากเลย ว้าว
ทำไมเมมน้องผมไม่เต็มสักทีหนึ่งอ่ะ ไม่อยากดู
<laughs> ข้างบนลบไปเรื่อยๆ
ดูข้างบนสวยอ่ะ
ข้างบน
ถ่ายติดใบไม้ด้วย
ถ่ายติดใบไม้ นี่
ติดตามชมในบล็อกนะคะ
<laughs> สวยมากใช่
สวยอ่ะ
อยากอยู่ที่นี่อ่ะ
โอเค
โอเคพรุ่งนี้ก็อยู่ต่อ
อยากอยู่ที่นี่พรุ่งนี้ก็อยู่ต่อ อันนี้แม่เล่นมุกเป็นนะ
<laughs>
หน้านี่เป็น outlet แต่ไม่รู้จักบาทเพราะเขาเขียนว่า outlet เนี่ย super sale เนี่ยแม่
โอ้
ปิดแล้ว
พรุ่งนี้มีอีก
มีสองชั้นด้วย
พรุ่งนี้แม่ใหม่จ้า พี่ยังมีจิ๊กซอว์อีกแน่เลย
ฮะ อ๋อเขาปิดแล้วเขาเดี๋ยวบนเขาซื้อไปแล้ว
เอา คนเอเชียเยอะมากเลย เยอะมาก
ส่วนเรา
เอาแล้วว่าอันนั้นของกินเราล่ะ
ๆ ของกินอยู่กับพี่พิมพ์
ผลไม้อ่ะ
อยู่กับพี่พิมพ์ใช่ไหมนะ
ตอนแรกว่าจะเข้าร้านเนี้ย
ใช่
นี่คือโรงแรม เรา
หนาวจุงอุ้ยหนาวจริง
พรุ่งนี้ไปเดินฝั่งโน้นใช่ไหม
มีอะไรบ้างตรงนี้ขอดูก่อน
ขึ้นลิฟต์หรือเดิน
เดินดีกว่าเนาะ เอาอันนี้ไปดูไหม
หาที่เที่ยว แล้วก็ตอน 7:30 เราก็จะไปกินข้าวเช้า ชั้น 5 กัน เราก็จะถ่าย ไปที่ตอนเช้าเลย ถ้าไม่ลืม บ๊ายบาย